เลขไมล์เพียง 60,000 โลเท่านั้นนะคะ กับตัว Nissan Navara 2.5 EL ตัว Black Edition ปี 19 ค่ะพี่ๆค่ะ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเพียง 9,000 เท่านั้น ใครสนใจคันนี้ดูคลิปนี้ให้จบเลยบอกเลยว่าภายในสวยมากๆนะคะโครงสร้างตัวรถนี่ไม่มีร่องรอยเลยค่ะพี่ๆค่ะ บอกเลยว่าคันนี้คุ้มค่าน่าใช้แน่นอนสำหรับใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานนะคะ ลูกหมูแนะนำคันนี้เลยนะคะ รายละเอียดต่างๆนะคะ ภายในภายนอกโครงสร้างรถจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปชมคลิปเต็มกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับลูกหมูเพชรยนต์อีกเช่นเคย เจ้าหน้าที่ฝ่ายขายของบริษัทเพชรยนต์รถมือสองนั่นเองนะคะ อยู่ที่มีนบุรีกรุงเทพค่ะพี่ๆค่ะ อยู่ที่ถนนเสรีไทย ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรี ใครมาไม่ถูกลูกหมูทิ้งเบอร์ไว้ให้แล้ว สามารถโทรมาสอบถามได้หรือว่า add ไลน์มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวส่งพิกัดให้นะคะ วันนี้นะคะพาตัว Nissan Navara 2.5 EL ตัว Black Edition นะคะพี่ๆ ปี 2019 คันนี้เลขไมล์เพียง 60,000 นะคะ บอกเลยว่าคันนี้คุ้มค่าแน่นอนนะคะ ราคา 499,000 ได้เป็น 4 ประตูยกสูงเกียร์ออโต้เลย ออปชั่นมีให้ครบแน่นอนนะคะ บอกเลยว่านิสสันเนี่ย ออปชั่นมีให้ครบคันค่ะพี่ๆค่ะ คันนี้นะฟรีดาวน์ผ่อน 9,000 นะฟรีดาวน์ผ่อน 9,000 สนใจทักหาลูกหมูโทรหาลูกหมูได้เลยนะคะ นานๆจะมีเข้ามาสักทีนะคะ ตัว Black Edition นะเป็นตัวท็อปด้วยนะ เป็นตัว EL นะคะ 4 ประตูยกสูงเกียร์ออโต้คุ้มค่าแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราพาเดินชมรอบๆตัวรถกันก่อนเลยนะคะ รถของเราเนี่ยบอกเลยที่เพชรยนต์การันตีโครงสร้างให้ค่ะพี่ๆ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้เล่มชำรุดสูญหายแน่นอนนะคะ ประวัติศูนย์ทุกคันสามารถเช็คได้เลย รถคันนี้ก็เป็นรถหน่วยงานมานะคะ มาจาก SCB นั่นเองนะคะ มั่นใจได้เลยค่ะพี่ๆว่าได้รถไปใช้เนี่ยได้ทั้งความสบายใจได้ทั้งรถคุณภาพดีเป็นรถเกรด A แน่นอน การันตีโครงสร้างให้นะคะสำหรับใครที่สนใจคันนี้ดูคลิปนี้ให้จบเลย ลูกหมูมีโปรโมชั่นดีๆมามอบให้พี่ๆด้วยนะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ลูกหมูจัดเต็มให้แน่นอนนะ เรื่องของแถมเนี่ยบอกเลย ลูกหมูแถมให้แบบจุใจค่ะพี่ๆค่ะไม่ต้องห่วงเลยเรื่องนี้นะ การันตีให้นะคะ เดี๋ยวจะเอารีวิวจากลูกค้ามาให้ดูกันนะคะ ลูกค้าคือประทับใจมากนะคะ เวลาดูแลลูกค้านะคะ ก่อนขายเนี่ยดูแลดียังไง หลังการขายลูกหมู support ลูกค้าตลอดเลยนะคะ เดี๋ยวเอารีวิวจากลูกค้ามาให้ดูนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยซื้อรถกับลูกหมูนะคะ ได้ทั้งรถคุณภาพดีนะ และได้ความสบายใจไปด้วยนะคะ พี่ๆออกรถไปเนี่ยเอาไปใช้งานได้เลยนะคะ เรื่องตัวรถนะคะ ไม่ว่าจะ เก็บงานเก็บสีนะคะ สปาเบาะนะคะฆ่าเชื้อภายในภายนอก เปลี่ยนถ่ายของเหลวนะคะ ลูกหมูจัดการให้หมดเลย พี่ๆเอารถไปใช้ได้เลย ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะคะ ทางเราดูแลให้อย่างดีนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ตัวนี้เป็นตัว 2.5 EL ตัว Black Edition ปี 2019 นั่นเองนะคะ ไฟหน้าเนี่ยได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์แล้วเรียบร้อยนะคะ มีไฟ Daytime Running Light ให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวในตัวนะคะ ตัว EL นะคะ จะมีไฟตัดหมอกมาให้แล้วเรียบร้อยแบบนี้เลยนะคะ เป็นสีขาวดำตัดกับตัวรถได้เท่มากๆเลยสำหรับใครที่ชอบนะคะทรงออฟโรดนะ สายลุยวิ่งขึ้นเขาคันนี้แนะนำเลยนะคะ เหมาะมากๆเลยนะคะอ่ะเรามาดูนะคะสันเหลี่ยมตัวรถนะคะ พี่ๆเงาเงาคมๆแบบนี้นะคะโป่งคุมล้อแนบชิดสนิทแบบนี้เลยนะคะ ได้เป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานขอบ 18 6 รูแบบนี้นะคะ ภายในค่ะพี่เบ้าโช้คต่างๆ ก็ยังเดิมๆอยู่ นะ หัวน็อตนี่ไม่มีร่องรอยการขยับเลย สามารถเช็คได้นะคะ ตรวจสอบได้หมดเลยนะ คันนี้ นะคะ ได้เป็นยางปี 19 ถ้าเกิดยางมันเสื่อม ลูกหมูเปลี่ยนเป็นยางเปอร์เซ็นต์ปีใหม่ๆให้เลย แจ้งนะตรงนี้เลยนะคะพี่ๆ เพื่อที่จะได้ไม่เป็นการหลอกลวงลูกค้านะคะ ถ้าเกิดยางมันเสื่อมสภาพนะคะ ลูกหมูเปลี่ยนยางให้ใหม่เป็นยางเปอร์เซ็นต์นะคะ เป็นยางเปอร์เซ็นต์ปีใหม่นะ ใช้งานได้เหมือนกันเลยค่ะพี่เหมือนยางที่ถอดจากป้ายแดงมาก็จะกลายเป็นยางเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ ชี้แจงตรงนี้ให้พี่ๆได้รับฟังกันนะคะ จะได้ไม่ต้องมา เสียความรู้สึกที่หลังนะคะ บอกว่าจะเปลี่ยนยางให้ใหม่นะคะ แต่ว่าเปลี่ยนเป็นยางเปอร์เซ็นต์ให้อันนี้แจ้งในคลิปเลยนะคะ ว่าเปลี่ยนยางให้ใหม่เป็นยางเปอร์เซ็นต์ปีใหม่นะคะ ใช้งานได้ดีเหมือนกันค่ะ พี่ไม่ต้องห่วงเลยนะ บอกแล้วว่าการันตีให้นะคะพี่ๆอ่ะเรามาดูด้านไฟเลี้ยวกันบ้างนะคะ ตัวกระจกเนี่ยเป็นปรับพับไฟฟ้านะคะ ไฟเลี้ยวมีให้แล้วในตัวแบบนี้ ด้ามจับเนี่ยเป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะ มีคิ้วมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ พี่ทรงออกแนวเท่ๆเลยก็ว่าได้นะ ภายในนะคะได้เป็นเบาะหนังแบบนี้เลยนะ ได้เป็นเบาะหนังดูแลใช้งานง่ายแน่นอนนะคะพี่ๆคอนโซลต่างๆนะคะ สะอาดตาสะอาดใจด้วยนะ มีจอมาให้เรียบร้อยแล้ว ก่อนที่เราจะเข้าไปลงรายละเอียด detail นะคะ เดี๋ยวเรามา ดูกันนะคะ ตัวโครงสร้างรถนะคะพี่ๆหัวน็อตเนี่ยต้องไม่มีรอยขัน ไม่มีรอยไข ไม่มีรอยพ่นสีทับ นี่คือข้อดีของรถที่เพชรยนต์นะคะ เพราะว่ารถที่เพชรยนต์นะคะ คัดเกรดมาอย่างดี เป็นรถเกรด A ไม่มีชนหนักมาแน่นอน การันตีให้เลยนะคะ ดูได้เลย นะคะ สวยๆ งามๆแบบนี้ค่ะ พี่ซื้อรถทั้งทีเอาไปใช้เป็น 10 ปี 20 ปีนะ ซื้อรถที่คุณภาพดีซื้อทั้งความสบายใจไปด้วยเลย พี่ๆขาไม่ต้องห่วงเรื่องนี้เลยนะคะ ภายในนะคะของห้องโดยสารค่ะพี่ๆนี่ได้เป็นเบาะหนังเช่นเดียวกันนะคะ ด้านหลังเนี่ยมีแอร์ให้ 2 จุดนะคะ นั่งเย็นสบายค่ะพี่มีที่วางแก้วน้ำให้นะคะ คู่มงคู่มือมีให้ครบครันเลยนะคะ บอกเลยนะคะ ด้านบนเนี่ยพี่ๆเห็นกันไหมเอ่ยนะคะ มีครีบให้แล้วเรียบร้อยนะคะ สวยงามแบบนี้เลยนะคะล้อหลังค่ะพี่สวยๆงามๆไม่มีร่องรอยเลย มองตาเปล่านี่คือยังไม่มีร่องรอยเลย นะคะคัสซีต่างๆ ทุกอย่างหัวน็อตไม่มีร่องรอยการขยับค่ะพี่การันตีโครงสร้างให้อยู่แล้วนะคะคันนี้ 499,000 ฟรีดาวน์นะคะผ่อนที่ 9,000 นะเครดิตดีจะเต็มฟรีดาวน์ได้เลยคันนี้มีกล้องถอยมาให้ด้วยนะคะมีกล้องถอยมาให้แล้วเดิมๆจากโรงงานโลโก้ทุกอย่างยังอยู่ครบเลยนะคะแม็กไลเนอร์ค่ะพี่ไม่มีร่องรอยเลยสภาพสวยๆแบบนี้นะคะเพราะเลขไมล์คันนี้เพียง 60,000 กิโลเท่านั้นนะเลขไมล์เพียง 60,000 กิโลเท่านั้นมียางอะไหล่ แหนบสองข้างเพลากลางทุกอย่างยังอยู่ครบคันค่ะพี่ขาอ่ะไฟท้ายนะคะไฟเดิมจากโรงงานไม่มีรอยแตกไม่มีรอยเหลืองแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมภายในกันนะคะเดี๋ยวจะพาดูออปชั่นภายในนะคะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคันนี้นะอย่างที่แจ้งไปนะคะคันนี้ได้เป็นเบาะหนังนะคะสีดำเดินด้ายสีส้มแบบนี้ สวยๆงามๆเลยค่ะพี่คันนี้เลขไมล์ 67,000 โลของจริงบอกแล้วนะคะไม่จกตาแน่นอนนะเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทรถให้พี่ๆได้รับฟังเสียงเครื่องกัน เสียงเครื่องเนี่ยเป็นไงฟังชัดเลยใช่ไหมคันนี้นะคะได้จอทัชสกรีนนะคะเชื่อมต่อนะคะโทรศัพท์นะคะเชื่อมต่อบลูทูธ FM AM ฟังได้หมดเลยนะคะคันนี้ได้เป็น Air Auto ด้วยนะคะ Air Auto ค่ะพี่เกียร์ออโต้ขับสนุกลุกนั่งสบายแน่นอนนะคะมีที่เสียบ USB ให้ด้วยนะคะตรงนี้นะมีช่องเก็บของให้เรียบร้อยเลยนะคะด้านบนทุกอย่างนะคะยังสภาพดีๆนะคะคันนี้บอกแล้วว่ามีกล้องให้นะคะไม่ต้องห่วงเลยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเข้าเกียร์ถอยให้ดู นะคะเขาจะมีจับ เนี่ยเห็นไหมเขาจะมีจับระเบียบให้ด้วยนะคะว่าตอนนี้เราจอดตรงไม่ตรงอะไรยังไงมีให้หมดเลยความปลอดภัยเนี่ยครบครันแน่นอนนะคะคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาใครสนใจคันนี้นะคะทักหาลูกหมูด่วนๆเลยนะคะบอกเลยว่าให้ทักหาด่วนๆนะคะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่โครงสร้างประตูฝั่งนี้นะคะหัวน็อตค่ะพี่นี่ต้องไม่มีรอยขยับนะคะเดิมๆแบบนี้สติกเกอร์ทุกอย่างยังอยู่ครบแบบนี้นี่คือรถเกรด A ค่ะพี่แผ่นเพจนะคะของตัวนิสสันจะอยู่ตรงนี้ นะสามารถเช็คได้นะคะแผ่นเพจจะอยู่ตรงนี้เลยนะสำหรับใครที่สนใจทักหาลูกหมูได้เลยนะไม่ต้องห่วงเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อที่หน้าห้องเครื่องกันบ้างนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝากระโปรงให้ดูกันนะคะพี่ๆเอาละค่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่หน้าห้องเครื่องกันนะคะ หน้าห้องเครื่องนะคะ สะอาดตาเรียบร้อยแล้วนะคะ คานได้เป็นคานเดิมค่ะพี่ พาไปดูตัวโครงสร้างกันก่อนเลยนะคะ หัวน็อตเม็ดอาร์ตต่างๆ ต้องเรียงกันสวยงามแบบนี้นะคะ หัวน็อตต้องไม่มีร่องรอยการขยับแบบนี้ เม็ดอาร์ตทุกอย่างยังอยู่ครบไม่มีรอยบุบรอยเบี้ยวนะคะ นี่ให้ดูเลยนะคะ ลูกหมูถ่ายรีวิวให้แบบละเอียดแบบนี้นะคะ พี่ๆบอกเลยนะคะ ว่าดูได้ทุกจุดนะ หรืออยากดูจุดไหนเพิ่มเติมนะคะ สามารถทักมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวลูกหมูถ่ายให้นะคะ แบตเตอรี่ของเหลวนะคะ พวกน้ำมันเครื่องเดี๋ยวลูกหมูจัดการเปลี่ยนให้นะคะ ฝากระโปรงค่ะพี่ยังเดิมๆแบบนี้ไม่มีร่องรอยการบุบเลย นะ ถ้าสนใจคันนี้ทักหาลูกหมูได้เลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นเครื่อง 2.5 นะคะ บอกเลยขับสนุกแน่นอนนะคะสำหรับใครที่สนใจคันนี้รีบทักรีบโทรหาลูกหมูได้เลย และสำหรับใครนะคะที่สนใจอยากออกรถกับลูกหมูนะคะ สามารถโทรมาสอบถามได้นะคะ ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันค่ะพี่ๆโทรมาสอบถามกันก่อนได้เลย ว่าอาชีพที่ทำอยู่นั้นนะคะ สามารถออกรถได้ไหมนะคะ ขอแค่เครดิตดีนะคะผ่อนดีผ่อนตรงเกิน 1 ปีขึ้นไปนะคะ พี่ๆไม่มีประวัติ checklist แบ็คลิสบูโร checklist เฉยเลยนะคะแบ็คลิสบูโรพอนะคะ เดี๋ยวช่วยดันไปแน่นอน ขอแค่มีเอกสารยืนยันรายได้ชัดเจนนะคะ ลูกหมูพาดันไปได้แน่นอนนะคะ ยิ่งเป็นพนักงานประจำนะคะข้าราชการรัฐวิสาหกิจเนี่ยบอกเลยว่าผ่านได้สบายมากๆ ขอแค่ไม่ติดแบ็คลิสบูโรพอจบเลยนะคะ และสำหรับคลิปนี้ลูกหมูมีโปรโมชั่นดีๆมาให้พี่ๆด้วยนะคะสำหรับใครที่ซื้อรถกับลูกหมูนะคะ ลูกหมูมีประกันฉุกเฉินมูลค่า 5,000 บาทแถมให้ฟรี 1 ปีเต็มนะคะ อย่างเช่นเดี๋ยวลองยกตัวอย่างให้ดูนะคะ อย่างสมมตินะคะ ลูกค้าเดินทางไปต่างจังหวัดอย่างเงี้ยเกิดรถยางรั่วนะคะรถยางแตกนะคะ ทางเรามีบริการรถยกรถสไลด์ให้นะคะ ไปรับและไปส่งให้ถึงที่ร้านซ่อมเลยนะคะ ฟรีไม่จำกัดจำนวนครั้งนะคะ ภายใน 1 ปีนะคะ เดี๋ยวนี้เรียกรถสไลด์ครั้งหนึ่งสตาร์ทที่ 2,000 3,000 แล้วนะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ทักหาลูกหมูโทรหาลูกหมูได้เลยนะคะ คันนี้ 499,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 9,000 เท่านั้นนะคะ วันนี้ลูกหมูขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้ลูกหมูขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ